Half three when I called you up, said I need you now cause I'm losing patience By four you were knocking on my door I said love is a two-way road, you don't care no more, am I going crazy? Because you just self forget it all And it was easy Energy, I remember there ain't no one ahead of me when it comes to rhyming my timing. It's impeccable, so delectable. Who'd have thought the representable? Send them on the head up from the balcony. Hello. It's magic, one could spread that it was alchemy. School of general, send them to the academy. Then flesh smell, ain't nobody get mad at me. <laughs> ครับก็สวัสดีสมาชิกแฟนเพจอาจารย์โนติวเตอร์นะครับในยามเช้านะวันนี้อาจารย์โนต,ตมาแต่เช้าเลยเริ่มแล้วนะครับเริ่มเลยนะฮะในส่วนของวันที่24พฤษพฤษภาคม2565นะครับในช่วงเวลาตี5เนี่ยเราจะเริ่มต้นกันแล้วนะครับกับในส่วนของการเตรียมทบทวนนะ,ะเตรียมทบทวนนะครับวันนี้จะอยู่ในส่วนของวิชาการเป็นข้าราชการที่ดีเพราะนั้นใคร,รที่เตรียมความพร้อมนะ,ะลงสอบสนาม ครูผู้ช่วยนะครับและก็นสนามท้องถิ่นนะฮะจะมีวิชาการเป็นข้าราชการที่ดีตามที่กอพอได้กําหนดนะครับตั้งแต่ปี6กนะฮะก็เป็นกรอบที่ใช้ร่วมกันนะเป็นกรอบที่ใช้ร่วมกันเพราะฉะนั้นแล้ววิชานี้นะไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยพวกพวกเราเห็นว่าไงฮะมีความรู้สึกว่ามันยากอ่ะเหมือนเป็นการสอบคัดเลือกประหลัดที่พวกเราเคยบ่นกันนะ <S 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 นะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจารย์โน๊ก,ก็เลยจะชวนพวกเราเนี่ยนะครับมาทําการเตรียมความพร้อมกันหลายท่านผมมั่นใจว่ายังไม่ตื่นนนะครับแต่ เดี๋ยวมันจะเกิดความคุ้นชินนะฮะว่าพวกเราเนี่ยจะกลายเป็นคนที่นอนตื่นสายจนไม่ได้เอาในเรื่องของการอ่านหนังสือเนี่ยมาทบทวนนะครับในเช้านี้อาจารย์นพขอเสนอคําว่าอัตตานังธรรมยันติบัณฑิตานะบัณฑิตย่อมฝึกตนนะครับเพราะฉนั้นใครที่เป็นบัณฑิตนะได้มีการฝึกฝนทบทวนนะมั่นใจว่าพวกเราทาข้อสอบเนะี่ยไปได้สวยเลยนะครับเอาละหน้าเพจในขณะนี้เนี่ยเป็นในส่วนของอินโฟ นะในส่วนของอินโฟสําหรับใครที่สอบสายบริหารอํานวยการท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบตอพัทยาอบจเทศาบาลนะครับซึ่งก็จะมีการจัดสอบในรูปแบบกอจังหวัดนะอย่างที่อาจารย์รถได้นําเรียนแล้วว่าการสอบต่อไปนี้นะคณะกรรมาการจัดสอบเนี่ยนะได้มีการเปิดสอบนะปีหนึ่งสองครั้งนะครับก็คือเมษายนแล้วก็ตุลาคมสําหรับตุลาเนี้ยคาดว่าจังหวัดน่าจะจัดไม่ทันจังหวัดจัดไม่ทันแล้วทํำยังไงฮะ กรมก็จะเป็นผู้จัดสอบนะครับกรมจะเป็นผู้จัดสอบโดยการสอบในรอบตุลานี้เขาจะใช้วิธีการพิจารณาบัญชีที่ว่างจากการเรียกบรรจุนะครับในรอบเมษานะฮะเพราะนั้นบัญชีไหนว่างปีนี้เขาเปิดสอบทีนี้ไม่มีการปิดกั้นเขตจังหวัดด้วยหมายความว่าถ้าท่านอยู่จังหวัดนนทบุรีท่านสามารถที่จะไปสอบนครศรีธรรมราชก็ได้ในกรณีที่จังหวัดนนทบุรีของท่านมันไม่เปิดตาแหน่งที่ท่านจะลงนะฮะเพราะนั้นมันไปไหนก็ได้อ่ะนะมันเป็นการเปิดโอกาสของพวกเราะนะครับเพราะฉะนั้น ในรอบนี้พวกเราก็มาเตรียมความพร้อมไว้นะสำหรับใครที่จะลงสอบสายบริหารอำนวยการท้องถิ่นนะครับพวกเราก็ลงทะเบียนกับปาาระจำรดได้รับเอกสารแล้วก็มาตรวความพร้อมกันนะครับเอาละวันนี้นะในส่วนของวิชาการเป็นข้าราชการที่ดีนะครับเราจะมาเริ่มต้นในประเด็นข้อสอบนะครับ Q83 นะค8 3นะครับนะข้อที่83ก็ถามว่าการแต่งตั้งคณะก,กรรมาการสอบสวนทางวินัยร้ายแรงฐานความผิด ทุจริตหน้าที่ราชการสอดคล้องกับข้อใดก็ไก่วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองขอไข่าการพิจารณาทางปกครองคอควายการออกคําสั่งทางปกครองและงองูการออกกฎครับเห็นไหมฮะวิชานี้เป็นหนึ่งในวิชาของการเป็นข้าราชการที่ดีนะครับไอ้ที่ผ่านมาที่พวกเราบอกว่ามันยากเนี่ยเราจะต้องตีโจทย์ให้แตกในลักษณะแบบนี้นะครับ ลืมทักไทยสมาชิกนะก็สวัสดีสมาชิกหน้าเพจอาจารย์โนติวเตอร์ทุกคนเลยนะครับนะวันนี้ต้องต้องเอ่ยนามแล้วแหละเนาะเอ่ยนามเพื่อเป็นการสดุด,ดีว่าพวกเราเข้ามาตั้งแต่เตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับนะตั้งแต่คุณครูนุ้ยนะอันนี้บึงการเนี่ยตื่นมาแล้วนะครับคุณครูเพนมณีเนี่ยอันนี้มาแล้วนะครับคุณครูทวีนะครับ สำหรับที่คุณกุทวีถามมาว่าจะลงทะเบียนนะท่านสามารถลงทะเบียนได้เลยนะครับนะท่านสามารถลงทะเบียนรับเอกสารได้เลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์โน้ตจะเริ่มดูแล้วแหละว่าใครที่เข้ามาทบทวนกับอาจารย์โน้เนี่ยนะครับอาจจะมีกิฟต์อชเชอร์นะครับนะอาจจะมีกิฟต์อชเชอร์นะครับนะคุณกุ้งรุ่งนภานะครับนะอาจจะส่งหนังสือฟรีไปให้เลยนะทุกเวอร์ชั่นของอาจารย์โน้นนะครับแล้วก็สวัสดีหลายๆท่านเลยนะสวัสดีหลายๆท่านที่เข้ามานขณะนี้นะครับนะในช่วงเช้าวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเริ่มต้น มอบสิ่งดีๆให้กับพวกเรานะครับจิบกาแฟานะฮะพร้อมกับฟังการติวออนไลน์ไปกับอาจารย์นนติวเตอร์ในช่วงตี5นะครับในช่วงตีหนะครับเราเริ่มแล้วนะฮะบ,บางคนบอกอาจารย์นนตพี่เรนติวไม่ใช่พี่เรนติวนะฮะเดี๋ยวต่อไปเที่ยงคืนก็จะมาสําหรับคนนอนดึกในข้อ83นะครับ Q 83การตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยร้ายแรงฐานความผิดทุจริต ต่อหน,น้าที่ราชการตรงกับข้อใดกไก่วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองขอไขาการพิจารณาทางปกครองข้อควายการออกคําสั่งทางปกครองและก็งองูครับการออกกฎครับใครทราบคําตอบส่งคําตอบในข้อที่83นะ Q 83เลยนะครับในสายบริหารนํำนวยการท้องถิ่นใครจะสอบหัวหน้าฝ่ายใครจะสอบรองตลัดนะฮะข้อสอบอาจารย์โน้ตเข้าเต็มแน่นะฮะเพราะนั้นลงทะเบียนกันได้เลยนะครับ Would you it back and this love to you. Ooh, let me อ่า <Bye. S 2> uh, หลายคนนะไม่กล้าตอบนะเหนี่ยมอายนะเหนี่ยมอายอ้จอมจะพาจะย้อนไปดูตรงนี้ก่อนนะครับว่านิยามในแต่ละตัวเนี่ยมันคืออะไรนะครับเราย้อนขึ้นไปนิดนึงเนาะเออนี่นิยามนะครับนี่นิยามเห็นไหมฮะในมาตรา5นะวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเนี่ยเป็นการเตรียมอ่านะเป็นการเตรียมและดําเนินการของเจ้าหนะ้าที่ เพื่อจัดให้มีคำสั่งทางปกครองหรือกฎอาจารย์โนกเคยย้ำพวกเราว่าถ้าเป็นนิยามของคำว่าวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองให้พวกเราจำคำว่ากฎเอาไว้ใช่ไหมครับเพราะมันจะมีนิยามที่คล้ายกันกับการพิจารณาทางปกครองในส่วนของการพิจารณาทางปกครองเนี่ยเป็นการเตรียมการและดําเนินการของเจ้าหน้าที่เพื่อจัดให้มีคําสั่งทางปกครองเห็นไหมฮะนี่เป็นการเตรียมการเพื่อจัดให้มีคําสั่งทางปกครองนะครับนะฮะแต่ถ้าเป็นวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเนี่ย มันจะมีคําว่ากฎนะฮะมาเป็นกุญแจดอกที่สําคัญนะครับในส่วนคําสั่งทางปกครองเนี่ยเป็นการบังคับใช้อํานาจตามกฎหมายในการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคลนะครับนะฮะกฎนะฮะหมายถึงพวกพระราชกฐฐฐิจฎดีการกฎกระทรวงประกาศกระทรวงบัญญตัติท้องถิน่นเทศบัญญัติอะไรพวกนี้นะฮะเขาเรียกว่ากฎนะฮะอันนี้ทีนี้มาเป็นภาพรวมของการสรุปในมาตรา5อาจารย์นก็สรุปว่า การเตรียมการออกกฎเนี่ยเป็นวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองมันมีคําว่ากฎใช่ไหมครับแล้วก็เป็นวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองแต่ถ้าเป็นการเตรียมการออกคําสั่งทางปกครองเขาจะเรียกว่าการพิจารณาทางปกครองถ้าในลักษณะของการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคลอันนี้เขาจะเรียกว่าคําสั่งทางปกครองและถ้ามันมีผลในการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างเจ้าหน้าที่กับบุคคลทั่วไปเนี่ยเขาเรียกว่าการออกกฎเห็นไหมฮะ นิยาม5ตัวเนี่ยถ้าพวกเราทบทวนดีๆเนี่ยมันจะตามนี้เลยนะฮะเป๊ะๆเ,เลยไม่ไปไหนนะครับแต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะฮะถ้าจะไปพิจารณาคาสั่งทางปกครองเนี่ยอย่างน้อยจะต้องมีสาระสําคัญอยู่สอย่างตามคำบีที่อาจารย์นดสรุปให้เนี่ยนะเพราะนั้นลองมาตอบในข้อที่83ดสิบสการแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาสอบสวนวินัยร้ายแรงนะครับฐานฐานความผิดทุจริตต่อหน้าที่ราชการนะครับ สอดคล้องกับข้อใดกไก่วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองขอไขาการพิจารณาทางปกครองขอควายการออกคําสั่งทางปกครองและงองูการออกกฎเห็นไหมฮะถ้าพวกเราไม่แม่นนิยามมันไปไม่ได้มันไปไม่ได้ไไไดถ้ามันเป็นการสร้างกฎหรือในข้อสอบเนี่ยในคําถามเนี่ยมันมีคําว่ากฎขึ้นมาเนี่ยไอ้นี่จะตอบกอไก่ได้เป็นวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองใช่ไหมครับ แต่ในลักษณะข้อที่83เนี่ยเป็นการจารนาแต่งตั้งคณะกรรมการมาสอบวินัยนะฮะมาสอบวินัยเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าการพิจารณาทางปกครองฮะเป็นการพิจารณาทางปกครองเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นคําตอบก็คือขอไค่นะฮะคำตอบก็คือขอไขนะ่ค,อค,อ,ขอ,คขอควายเนี่ยเป็นลักษณะของการสร้างนิติสัมพันธ์ระหว่างบุคคลใช่ไหมครับแล้วก็การออกกฎเนี่ยเป็นการบังคับใช้นะะร,ระหว่างเจ้าหน้าที่กับประชาชนโดยทั่วไปเห็นไหมครับ ถ้าพวกเราจําแบบนี้ได้เนี่ยยังไงข้อสอบเนี่ยลวงเราไม่ได้เลยไอเนี่ยเพราะพวกเรามีเวลาในการเตรียมการน้อยพอไปลงสนามสอบแล้วไปเจอข้อสอบแล้วพวกเรางงด้วยตัวเราเองใช่ไหมครับต่อไปข้อที่84ข้อใดไม่ใช่คําสั่งทางปกครองข้อใดไม่ใช่คําสั่งทางปกครองกอไก่สัญญาซื้อขายพัสดุขอไข่ใบสั่งค่าปรับฝ่าฝืนไฟจราจรพอควายคําสั่งบรรจุแต่งตั้งเป็นครูผู้ช่วย และงองงูการอนุมัติค่าเช่าบ้านข้อใดไม่ใช่คำสั่งทางปกครองกอไก่สัญญาซื้อขายพัสดุขอไข่ใบสั่งค่าปรับฝ่าฝืนไฟจราจรคอควายคำสั่งบรรจุแต่งตั้งเป็นครูผู้ช่วยและงองงูการอนุมัติค่าเช่าบ้านครับนะอาจารย์นุมาในช่วงตีห้าเนี่ยเข้าใจว่าพี่ๆที่อายุเยอะแล้วเนี่ยนะตื่นมาแต่เช้าแหละนะอาจารย์นนก็มั่นใจว่อย่างนั้น นะแต่ว่ายัางไม่เท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นวันแรกในเช้าแรกที่อาจารย์โน้ตมาเจอกับทุกท่านนะครับนะะเพราะ,ะนั้นในช่วงเช้าเช้าแบบนี้พวกเรามาเจอกันหน้าเพจอาจารย์โ no น้ตติวเตอร์นะครับนะเราจะทําการตีทบทวนกันในลักษณะแบบนี้นะและต่อไปช่วงตีห้านี่ก็จะไปอยู่ในกลุ่มของคนที่ลงทะเบียนนะครับจะเป็นการโฟกัสโดยเฉพาะคนที่สมัครสอบม38นะฮะในตำแหน่งต่างๆนี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันแล้วนะฮะในช่วงตีห้านะอันนี้ต้องบอกกล่าวกันไว้ก่อนนะครับตอบ ข้อที่84มานะครับ84คําคำตอบข้อที่84ที่ไม่ใช่คำสั่งทางปกครองก็คือกอไก่สัญญาซื้อขายพัสดุนะครับนะอันนี้ไม่ใช่คำสั่งทางปกครองที่เหลือเนี่ยใช่หมดเลยเป็นคำสั่งทางปกครองนะครับ 85ข้อใดไม่สอดคล้องกับคำสั่งทางปกครองข้อใดไม่สอดคล้องกับคำสั่งทางปกครองกไก่กา,การอนุญาตขอไข่าการร้องทุกข์ขอควายการรับรองและงองูการรับจดทะเบียนครับส่งคำตอบข้อที่85นะครับ สำหรับคำตอบข้อที่85นะคำตอบข้อที่85นะครับข้อใดไม่สอดคล้องกับคําสั่งทางปกครองคําตอบก็คือการร้องทุกข์นะอันนี้ไม่ไม,ไม่ไม่ถือเป็นคําสั่งทางปกครองนะครับต่อไปก็ที่86ครับข้อใดไม่ถือว่าเป็นคําสั่งทางปกครองข้อใดไม่ถือว่าเป็นคําสั่งทางปกครองกอไก่คําสั่งเลื่อนขั้นเงินเดือนขอไข่การลงนามสัญญาจ้างทุรการคอควายการให้ทุนการศึกษาและงองงูการพิจ,จารณา ของนายกรัฐมนตรีในการออกนโยบาย86เนี่ยเขาถามว่าข้อใดไม่ถือเป็นคําสั่งทางปกครองนะครับส่งคําตอบข้อที่86กันเข้ามานะครับ บางท่านเพิ่งงวงเงียงวงเงียนะฮะตื่นขึ้นมาเสียงอะไรนะครับเสียงอาจารย์โน้นนะครับเสียงอาจารย์โน้นนะเริ่มทําการทบทวนเนื้อหาสาระแล้วนะครับในช่วงเช้านะครับวันนี้ก็วันที่24พฤษภาคม2565นะครับนะขณะนี้ก็ตีหกับอีก22นาทีนะครับโดยปกตินี้ช่วงเช้าอาจารย์โน้นจะใช้เวลาประมาณ30-40นาที นะเพื่อให้พวกเราได้เตรียมความพร้อมไปอาบน้ําอาบท่าเตรียมตัวที่จะไปทํางานอีกนะครับเพราะนั้นจนําเป็นจะต้องมาช่วงตีห้ามาตีห้าครึ่งเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะอาบน้ําช้านะครับบางคนเอาเอาโทรศัพท์ไปฟังอาจารย์นดออยู่ในห้องน้ําก็มีนะครับนะถือว่าชื่นชมนะครับ8 6ครับข้อใดไม่ถือว่าเป็นคําสั่งทางปกครองคําตอบในข้อ86ก็คือข้ององงูนะฮะการพิจารณาของนายกรัฐมนตรีในการออกนะโยบายครับต่อไป87ครับ ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่กฎตามพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการนางปกครองพศ2539กไก่พระราชิกสษฎีกาขอไข่พระราชบัญญัติขควายกฎกระทรวงและงองูระเบียบข้อบังคับครับ สำหรับคำตอบในข้อ87ตอบขอไขนะครับพระราชบัญญัตินะพระราชบัญญัตินะครับต่อไปข้อที่88ข้อใดไม่ถือว่าเป็นคำสั่งทางปกครองข้อใดไม่ถือว่าเป็นคำสั่งทางปกครองกอไก่ประกาศสอบผู้บริหารขอไข่ป้ายจราจรห้ามจอดคอควายเสียงโวดหรือไซเลนและงองงูคำสั่งย้ายครับ สำหรับข้อที่88นะครับข้อที่88คําตอบก็คือกไก่ประกาศสอบผู้บริหารนะครับต่อไปข้อที่89 89นะครับข้อใดไม่ได้เป็นคําสั่งทางปกครองกไก่การวินิจฉัยเพิกถอนใบอนุญ,ญาตประกอบวิชาชีพของกมวขอไข่คําสั่งในประเทศออกต่างประเทศขอควายการอนุญ,ญาตให้ประชาชนในชุมชนปลูกสร้างบ้านและงองงูสารพิพากษาให้จําคุก10ปีครับใครทราบคําตอบส่งกันเข้ามานะฮะ แม้จะเป็นช่วงเช้าแบบนี้นะต้องมาทําความเข้าใจกันนะมาเตรียมความพร้อมกันกับเพจอาจารย์โนติวเตอร์นะครับซึ่งก็แน่นอนว่าในแต่ละวันนียนะไม่ว่าจะเป็นเชา้าไม่ว่าจะเป็นตอนกลางคืนเนี่ยพวกเราจะมาเติมเต็มกันนะเรียกว่าเสิร์ฟความรู้กันแบบร้อนๆตอนเชาน้านี่อาจารย์นตก็เสิร์ฟอุ่นๆให้ท่านแล้วนะครับนะฮะอยากให้พวกเราได้เริ่มต้นในการอ่านหนังสือการเริ่มต้นในแต่ละวันที่ดีเนี่ยนะมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ควรจะต้องทํา นะฮะบางคนก็มีภารกิจนะครับอาจจะตื่นเช้าเลยไม่ได้นะเพราะนักผู้เราพยายามปรับเวลาตอนเช้าเนี่ยมันเป็นการรีสตาร์ทสมองของเรานะครับเพราะฉนั้นถ้าตื่นมาอ่านได้ตอนเช้าเนี่ยสมองจะเกิดการเก็บจําได้อย่างดีเลยนะครับข้อ <c oughs> ที่89คําตอบคือข้อไหนครับคําคตอบอข้อที่89คําตอบก็คือข้ององงูนะฮะงองงูนะไม่ได้เป็นคําสั่งทางปกครองนะครับสารพิจาให้จําคุก10ปีเนี่ยข้อที่90ข้อใดไม่ได้เป็นคําสั่งทางปกครอง ตอไก่คำสั่งให้ออกจากราชการขอไขารายงานผลการสอบวินัยของข้าราชการขอควายสัญญาณไฟจราจรและงองูการอนุมัติค่าเช่าบ้านครับส่งคาตอบในข้อที่90นะฮะเห็นไหมฮะป๊อปป๊อปป๊ป๊อเราเดินทางมาถึงข้อ90แล้วนะฮะติวเป็นประจำเป็นประจำเฉพาะในเรื่องนี้ข้อสอบ90ข้อแลนะะ้นะฮะนะ ใครที่สนใจลงทะเบียนก็สามารถลงทะเบียนได้นะครับกับเพจอาจารย no ์โนติวเตอร์นะเดี๋ยวพวกเราจะได้เข้ากลุ่มรับเอกสารด้วยนะครับ win, สำหรับคำตอบข้อที่90นะคำตอบก็คือข้อขอไข่นะครับนะวันนี้เอา90ข้อก่อนเนาะนะหลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เริ่มต้นนะครับนะครับใครที่สนใจจะลงทะเบียนนะโดยเฉพาะในสายบริหารอำนวยการท้องถิ่นเนี่ยลงทะเบียนได้เลยนะเพราะว่ากอได้มีการจัดสอบ2รอบและในปีหนึ่งนะครับและนี่เป็นคอร์ส ของเตรียมสอบผู้บริหารนำนวยการท้องถิ่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะใส่สมรรถนะให้ด้วยในขณะเดียวกันวิชาการเป็นข้าราชการที่ดีน้องๆคนไหนที่ยังไม่เริ่มต้นในการที่จะอ่านนะครับนะจะโน้ตเห็นว่าพวกเราจะต้องเริ่มต้นแล้วแหละเนื้อหาวิชาเนี่ยยากข้านหนักคะแนนก็เยอะนะครับเพราะนั้นพวกเรามาเตรียมความพร้อมร่วมกันนะสำหรับในเช้านี้เนาะพวกเราก็ไปทําภารกิจส่วนตัวนะครับนะใส่บาตรอาบน้ําอาบท่านะครับเราเริ่มต้นชีวิตเช้าวันใหม่ที่สดใสนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ นะคืนนี้นะครับสองทุ่มเหมือนเดิมนะที่หน้าเพจอาจารย์โ no น้ตติวเตอร์เอาละสำหรับวันนี้จะขออนุญาตยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับนะเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในคืนนี้นะสองทุ่มนะครับสวัสดีครับ